กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คน บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะ กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่สมหวัง Channel มาพบมาพ้อกับแม่สมหวังมื้อนี้ก็ นำพา FC ไปหาสาวโสดอีกคือเก่าเนาะทุกคน คือมื้อนี้ก็ได้ทำหน้าที่เป็น สะพานฮักให้ FC เนาะ วันนี้เป็นวันเกิดของทางสาวโสด ก็เลยมี หนุ่มทางต่างประเทศเนาะ เพิ่นก็ได้ให้แม่สมหวังซื้อเค้ก ไปให้สาวโสดเนาะ โดย ตะกี้ก็ว่าสิออกไปตั้งแต่ตอนเช้าพุ่นแหละ แต่ว่าฝนตกเนาะทุกคน ฝนตกรินหรือว่าพายุเข้านี่แหละ พายุจังก็บัวลอยใช่บ่ อิหยัง บ่จื่อเนาะ เข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ เมื่อวานนี่ก็ตกรินเบิดมื้อเบิดคืน มื้อนี้ก็คือกัน เซา เซาน้อยๆเดียว วาดน้อยหนึ่ง แล้วก็ตกมาอีกเนาะ อันนี้เป็นทางออกแต่บ้านแม่สมหวังเนาะ ตกรินแป๊บๆๆน้อยหนึ่ง ก็เลยจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายบรรยากาศให้ FC ได้เบิ่งได้ชมก่อนเนาะ คันสิบอกเพิ่นว่ามื้อใหม่จังสิออกไปแบบ ย้านเพิ่นคองเนาะทุกคน เราได้แชทหาเพิ่นเลย ได้แชทหาสาวโสดแล้วเนาะ นัดกันว่าสิซื้อเค้กไปให้ <laughs> ฝนตกแฮงขนาดทางจนเพ ทางเพว่าไกลหลาย นี่ก็เดินทางไปคนเดียวมาเนี่ย มือหนึ่งก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ มือหนึ่งก็จับกล้อง FC บางท่านก็สิบ่มักเนาะทุกคน ถ่าย ถนนหนทางให้เบิ่งประมาณนี้เนาะ อยากเบิ่งสาวโสดโลดประมาณนี้นะ นี่ก็คือแม่สมหวังอยากถ่ายให้เบิ่ง กะถ่ายกันมา ว้าย ตกทะลุก แต่ FC ท่านใดบ่มักก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อทุกคนเด้อ โอ้ย และที่สำคัญเนาะก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่เข้ามากดเบิ่งกดชมแต่ต้นจนจบ ก็ขอให้ FC ทุกท่านเนาะ จงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืน ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อ FC ที่น่าฮักทุกท่าน และอีกอันหนึ่งเนาะ และที่สำคัญที่สุดเนาะทุกคน ต้องกราบขอบมกขอบใจ FC ที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจ ให้แม่สมหวังไปเป็นสะพานหักให้ในครั้งนี้เนาะทุกคน โดยก็ขอ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพิ่นให้มาซ้ำนี้ ก็ขอให้กลับคืนหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่า และที่สำคัญก็ขอให้เพิ่นคิดหยังก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาเด้อเนาะ โดยสาธุ มันภาพมันกระจิกกระยิกกระยิกเนี่ยเนาะทุกคนเพราะว่ารถ <laughs> มันโตนคุม เห็นไหม เขาพ้นก็งามงามปีนี้เนาะ งามมาดีเลย ฝนดี ฝนดีก็เลยเข้างามในจักหน่อย บางคนก็ถามว่าแม่สว่างบ่ได้ไปหาถ่ายคลิปทางใดบ่ เมื่อวานนี้ฝนตกดินเนาะทุกคนบ่ได้ไปทางใด ก็มี ทางโม YouTube คือกันก็ชวนไปถ่ายอยู่ แต่ก็ลำบากเนาะก็เลยบ่ได้ไป ลำบาก ลำบากในการไปการมานี่แหละ วันนี้ ตื่นลงมาคือกันอีกนี่ก็คิดว่าสิบ่ได้ไปเพิ่นก็เลย ฝนวะในจักหน่อยก็เลยถือโอกาสนี้ไปซะเนาะ มันทางนี้แห้งน้ำลาย อัน รถจักรนี่ก็ ขี่ลุยน้ำลายก็น้ำเข้าตัวเด้อ มือที่ว่าขี่ลุยอัน <coughs> ลุยห้วยเมื่อนั้นเด้เมื่ออันชาวบุษาวบุญเพียงเป็นคนถ่ายคลิปพัน แล้วน้ำเข้าจักรถเนาะ ไปแปลงเบิด2,000 กว่า โอ้ยว่ะ ก็ว่าขี่บ่ได้ปานใดก็ บาดเพิ่นเป็นนี่ก็เจ็บหนักเนาะ ไปล้างจักร เปลี่ยนลีน น้ำยาล้างจักรอีกโอ้ยเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ พอดี สามเทื่อได้ไปเปลี่ยน สามเทื่อไปเปลี่ยนแล้วเนาะมันจะใครแน่ ตัว <laughs> พายุเข้า อยู่ทางฝั่งไทยเฮาก็พายุเข้าคือกันอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวว่าเป็นแต่พี่บ่ ขึ้นมาแต่พี่บ่ โอ้ ตกแฮงอีหลีก็ทางเกลี้ยง ทางไปง่ายเนาะ ต่างแต่มันเป็นฮ่อง ฮ่องน้ำไหล คนก็ได้ปลาหลายหลาย ให้เพิ่นหามาขาย คนก็บ่สู้เจือทางปานใด ฝนตก ไปแต่ผู้ที่มีเวียกงานจำเป็น <laughs> อ้าย งู งูช้างคู่แท้ อยู่น้ำๆ ซื่อๆ อยู่ ใกล้สิออกพรรษาแล้วเนาะ ตกน้ำตกนี้ลงมา ข้าวคนก็ออกแล้ว นาแม่สว่างกำลังพวมเหลือง กำลังพอกข้าวเหมา ถ่ายบรรยากาศให้ FC เนาะ อยู่ทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นอยู่ในเมืองอาจสิบ่ได้เห็นบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาแบบนี้เนาะ ไปเบิ่งไปนำ <laughs> FC ท่านใดสิมาเที่ยวก็ต้องทำใจแหน่จักหน่อยเนาะ <laughs> มันสิบ่สะดวกปานใด ว่าหน้าฝน มาถึงช่วงบ่มีพายุ บ่มีฝนก็คักอยู่ ช่วงนี้บ่พายุฝนเนาะ ก็โอเคเนาะทุกคน ก็สิได้ถ่ายส่ำนี้ให้ FC ได้เบิ่ง เดี๋ยวจั่งไปพ้อกันกับอันสาวโสดพร้อมๆ กัน ว่าเป็นสาวโสดคนใดเนาะ โอเค ก็สิได้พ้อกันอีกบัดพู้นแหละ หาผู้สาวเนาะ โอ้ เบรกรถก็อีก โอเค โอเคเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ได้นะ มาฮอดบ่อนนัดหมายกับสาวโสดเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน นี่ ฝนตกเนาะ จนได้ซื้อเสื้อกันฝนทุกคนเอ้ย ฝนตกรินช่ำเทน้ำเทลงมาแต่เทิงฟ้า ตอนนี้ก็ยังรอสาวโสดเพิ่นมาอยู่เนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นบ่อนท่องเที่ยวอยู่ในเมืองเซโนเฮานี่แหละ ก็เป็นร้านขายเครื่องกินเนาะ จุ่มจีนอีหยังประมาณนี้แหละ เครื่องดื่ม นั่นก็จะเป็นบ่อนหลิ้นของเด็กน้อย เป็น หมากตะลูดบ่ ภาษาบ้านแม่สมหวังเอิ้นหมากตะลูดอันมันขึ้นสูงๆเด้ ขึ้นสูงๆแล้วก็ไหลลงมานะ บ่ฮู้ว่าฮ้องหยัง อันเพิ่นเป่าลมเอานะ รอสาวโสดก่อนบัดนี้เนาะ แชทบอกให้เพิ่นมาแล้วก็โอเคเนาะทุกคน ไปพ้อกับสาวโสดอีกเทื่อนึง กำลังย่างมาทุกคนนะ ฝนตกรินเนาะ <laughs> จะได้ขี่รถบ่หรือย่างมา
ย่างมา
ย่างมาแต่เฮือนพุ้น
โดย
มื้อนี้แม่นวันเกิดเพิ่นเนาะ
โดย
<laughs> เอามาแกะเบิ่งดูกล่องหยังนี่นะ เจ้าว่าข้อยซื้อระเบิดมาให้เจ้าไปจัก <laughs> ก็มีทั้งหนุ่มจากต่างประเทศเนาะ เพิ่นซื้อฝากให้ ขายเป็นอยู่บ่ ฮะ ไม่ใช่บังไข่นะ ระวังเด้อ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เพิ่นติดสกอตให้ อ๋อ งามอยู่บ่
โดย
ถืกใจอยู่บ่
โดย
ก้อนใหญ่สุดในห้างเลยเด้อ <laughs> แม่นละว่าชื่อเจ้านี่เนาะ
โดย
ลินดาจาก USA เนาะ <laughs> มีแต่มื้อแลงจะเมือจุดเทียนเองเนาะ
โดย
จุดเทียน Happy Birthday เอง อันนี้ก็เพิ่นฝากมา Happy Birthday เจ้าแหละ
โดย
ฝากเจ้าขอบมกขอบใจเพิ่นแน่จักเล็กจักน้อย
โดย สบายดี
<laughs> ขอบมกขอบใจเพิ่นดูค่ะ ว่าได้ใด
ใจหลายๆ เด้อ
โดย
ขอให้ຮັ່งมีกว่าเก่า
โดย ให้โชคให้หมานเนาะ
โดย
น้องเพิ่นก็เว้าบ่เป็นหลายปานใดทุกคน อ่ะ ติดไว้ดูล่ะ ติดไว้ แต่ละปีก็เคยจัดอยู่บ่นะ
ก็เคยอยู่
แต่จัดบ่ยิ่งใหญ่ปานใดเนาะ
โดย
ธรรมดาในครอบครัวเฮือนซาน
โดย
เป็นจั่งใดทุกมื้อนี้ก็คุยกับเพิ่นอยู่บ่
โดย
ก็พอสิเป็นตาได้สดบ่วงอยู่บ่ <laughs> เฮาก็ถ่าฟ้อนรำวงแน่เนาะ <laughs> ก็จั่งใดก็ฝากเพิ่นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะ
โดย
ถ้ามักหรือว่าบ่มักก็บอกตรงๆ เด้อนางเด้อ
โดย
บ่ตั๋วเพิ่นก็อย่า อีว่าเพิ่นเนาะ <laughs> ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอ ข้อยก็ตางหน้าให้เพิ่นอวยไซให้พรเจ้าเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อนางเด้อ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังเด้อ โดยสาธุนะนางเนาะ
โดย
เฮ้ย ก่อนใหญ่ใช่เนาะปกติก็เคยได้ชื่ออยู่บ่ก่อนใหญ่ใช่ไหม
บ่
เคยได้ชื่อแต่ก่อนน้อยๆ
โดย
<laughs> เฮ็ดพอเป็นพิธีเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็บ่ได้ไปมอบฮอดเพิ่นฮอดเฮือนทุกคนเลยเพราะว่าทางเขาเฮือนเพิ่นก็ยากเนาะมีแต่ขี้ตม
อืม
ก็เลย ชวนเพิ่นออกมาอยู่ในนี่มันเหมาะดี <laughs> เพราะว่าอีกอย่างมันก็ทางสะดวกสบายอยู่บ่อนนี่ ทางเก่าเฮือนเพิ่นก็บ่ ซำทางออกมาแต่บ้านแม่สมหวัง อีกอย่างพายุเนาะได้ไปใส่อยู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ไปฝนหากะเซาตก
ตกบดมือเลยเนาะ
โดย
คอยก็ สิได้มาตามนัดอยู่บ่เพราะว่าฝนเท่งเท่งลงมายันเจ้าของ <laughs> ก็ไปซื้อเสื้อกันฝนแล้วก็แข่ง มาใกล้สิฮอดแล้วบัดเช้า โอ้ว่าฝนนี่กันเนาะ ชาวลินดาคล้องแล้ว คล้องอยู่บ่
ก็ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ คือใจเพิ่นใจโตแล้วเนาะแนวฝนตกเนาะ
โดย
ตกแห้งคือกันบ่อยู่พี่กะ
แห้งอยู่
หากบ่ได้มีข้าวสุกหรอวะ
บ่
ข้าวในนานะ
มันบ่งามปี
ผุยบ่หลายปานใดเนาะ
โดย
ก็โอเคใช่เนาะก็ไว้พ้อกันใหม่อีกเทื่อหน้าเนาะนางเนาะ
โดย
จังใดก็ Happy Birthday อีกมื้อแลงเนาะบ่ทันได้จุดเทียนให้เพิ่นมื้อนี้ให้เพิ่นเมื่อเป่าเองอยู่เฮือนทุกคนเลย เป่าแล้วก็ถ่ายคลิปชงให้เพิ่นเบิ่งในเด้อ
โดย
โอเคสบายดี
สบายดี
เด้อ